ยอมขอบตาดำเพราะตามันหันไปเห็นแชทเธอตอนดึกยังออนเน
สวัสดีRachYoครับ
สวัสดีครับพี่ท็อปสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาพูดถึงก่อนว่า AKA ของRachYoเนี่ยครับผมมายังไงครับ
ชื่อจริงผมเนี่ยคือRachYoธินเพื่อนสนิทแบบมันชอบเรียกผมกวนๆนะฮะเหมือนแบบเพื่อนเฮ้ยRachYoเฮ้ยRachYoเฮ้ยRachYoคือกลายเป็นว่าเออว่ะแบบมันติดปากครับมันติดปากติดหูว่าพี่ท็อปงั้นเอาชื่อRachYoเป็นชื่อแบบว่าเวลาเราแรปเวลาเราร้องเพลงก็คือเอาชื่อนี้เลย
ครับ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดตอนนี้ก็คือยอมขอบตาดำมันเล่าถึงอะไรครับทำไมถึงออกมาเป็นชื่อเพลงเพลงนี้
ถ้าเรายอมขอบตาดำเพื่ออะไรสักอย่างแสดงว่าสิ่งนั้นมันต้องสำคัญมากครับพี่ท็อปแล้วยิ่งโรคมันระบาดเนี่ยการเดินทางการไปไหนมาไหนหาคนที่เรารักอะไรเงี้ยมันยากครับพี่ท็อปตอนเด็กยัง on ไม่นอนแล้วเธอเฮ้ยดึกแล้วนะทำไมแบบยัง on Facebook อยู่ยังนู่นนี่นั่นอยู่แบบโรคมันช่างวุ่นวายฉันกลัวจะตายเพราะคิดถึงเธอก็คืออ้างอิงจากปัจจุบันที่มีโควิดอยู่คือแบบกลัวจะตายเพราะโรคก่อนที่จะได้เจอกันอีกนั่นเนี่ยแบบกลัวอะไรเป็นการบอกรักทางอ้อมแบบเรายอมเสียสละแบบขอบตาดำหรือว่าจะนอนดึกอะไรก็ช่างเถอะขอแค่แบบได้คุยกับเธออะไรประมาณนี้ครับพี่ท็อป
เวลาคุยกับสาวเนี่ยครับในแชทเนี่ยกลางค่ำกลางคืนเนี่ยตัวเอิร์ธเองคุยนานสุดกี่ชั่วโมงครับ
แต่กลางคืนก็จะเป็นการแบบว่าคอค้างกันไว้นอนอะไรอย่างนี้ซะมากกว่าครับก็คือมันก็จะตก 7-8 ชั่วโมงว่าการนอนของคนเรามันก็ช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ท็อป
ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปเมื่อ2ปีกว่า3ปีที่แล้วซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาอย่างซิงเกิลแผลเนี่ยจะเห็นได้ว่าพัฒนาการการทำงานเพลงไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อเพลงเองทำนองหรือแม้กระทั่งคุณภาพทาง MV การถ่ายทำตอนนั้นเนี่ยจนมาถึงตอนนี้เนี่ยมันก็เห็นเขาเรียกว่าการเดินทางหรือการเติบโตของเอิร์ธRachYoวันนั้นกับRachYoวันนี้มันเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วคุณปรับใช้มันยังไงครับ
เป็นคนแบบว่าง่ายๆแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันอาจจะไปทัดใจแฟนคลับครับพี่คือต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่คลิป YouTube อันแรกคือเพลงแผลจนวันนี้ฮะเอิร์ธก็ยังคงตอบกับคอมเมนต์กดหัวใจให้ทุกเมนต์แบบ
ครับ
3-4 หมื่นก็ยัง take care เขามันทำให้เขารู้สึกเหมือน เออว่ะศิลปินคนนี้มันน่าติดตามนะมันน่า support นะคือเราก็ให้ใจเขาเขาก็ให้ใจเราเหมือนเขาพร้อม support เราทุกอย่างครับพี่ท็อปเจอคอมเมนต์ลบๆก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าสิทธิ์ของเขาอะไรครับแบบวันที่ดีใจที่สุดคือคนที่ด่าเราวันนั้นแบบเขามาแสดงความยินดีแล้วเขามาขอโทษเราว่าขอโทษนะที่มองแบบนี่เพลงอะไรว่าแบบดังแป๊บๆเดี๋ยวมึงก็หายแล้วแบบมึงทำเพลงอะไรของมึงว่าอะไรประมาณนี้พี่ท็อปแล้วคือเหมือนเราพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเอ้ยเราไม่ใช่อย่างนั้นนะแล้วเขามาแบบขอโทษที่เคยมองผิดไปขอโทษอะไรเขามาขอโทษแบบมันผมแบบดีใจมากๆมันคือวันที่แบบผมชนะใจเขาแล้วเขายอมมา support ผมนั่นคือสิ่งที่ ทำให้ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่หยุดเป็นคนที่พัฒนาไม่หยุดแบบจะเอาแบบว่าให้ได้จะทะเยอทะยานสูงมากครับพี่ท็อป
การร้องแนว T-pop ที่เป็นเพลงไทยแล้วใส่ภาษาถิ่นอีสานเข้าไปบวกกับดนตรีไทยเนี่ยไอเดียนี้มันเกิดมาจากครั้งแรกทำไมเราถึงอยากร้องเพลงแนวนี้ตั้งแต่แรกเลยครับหรือว่าเราชอบจากไหนมีแรงบันดาลใจจากอะไรไหม
เอิร์ธฟังฮิปฮอปมาตั้งแต่เด็กเอิร์ธฟัง Illslick แต่ว่าช่วงนั้นอ่ะเอิร์ธอินพวกบอดี้สแลมค็อกเทลรู้สึกว่าฟังแล้วเฟี้ยวอ่ะมันรู้สึกว่าด้วยความที่บ้านเอิร์ธอยู่โคราชเนี่ยครับพี่ป๊อปคือเราก็จะได้ฟังเพลงอีสานเพลงอีสานอินดี้ที่แบบออกทุกวันทุกวันมันกลายเป็นว่า
ครับ ครับ
ติดตัวคุณพ่อก็จะชอบฟังเพลงคันทรีฝรั่งมันกลายเป็นแบบทุกอย่างรวมกันนะฮะแต่ว่าฮิปฮอปมันเป็นวัฒนธรรมของอเมริกาครับแต่รู้สึกว่าถ้าเอาฮิปฮอปความฮิปฮอปของเขามาผสมกับไทยผสมกับพิณผสมกับอะไรของเราเนี่ยที่เป็นแบบบ้านเกิดอะไรของเรามันน่าจะเป็นสิ่งใหม่สำหรับเขาแบบอยากเผยแพร่ตรงนี้ให้แบบทุกคนได้เห็นว่าเอ้ยมันก็ทำได้นะก็เลยเลือกที่จะใช้สไตล์นี้
อ๋อ
ชายเด้อเจ้าอย่าพึ่งเฝ้าหักเจ้าเสมอให้เธอเป็นดาว
เจ๋งมากครับผมอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
นี้อยากจะถามหน่อยดีกว่าสำหรับคนที่ มีความฝันครับเอิร์ธครับแต่ว่ายังไม่กล้าที่จะลงมือทำหรือว่าเอิร์ธมีวิธีที่จะ push เขาบอกให้เขาก้าวสู่ออกจาก safe zone แล้วไปลุยกับสิ่งที่เขาอยากทำเนี่ยครับ
ขึ้นชื่อว่าความฝันเราแล้วก็อย่าไปคิดถึงปัจจัยรอบข้างมากคือความฝันของเรา work ไม่ work ก็ค่อยว่ากันดีกว่าเพราะชีวิตมันก็ไม่ได้มีความฝันแค่อย่างสองอย่างผมเชื่อว่าทุกคนทำได้
โอ้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับเอิร์ธครับเอาละฮะแล้วตอนนี้นะฮะก็หมดเวลาของ Entertainment Now แล้วครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ผมและเอิร์ธ RachYo นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับพี่ท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราต้องบอกว่าเป็นตัวแทนจากโรงงานมาเองค่ะ หลายคนรู้จักกันดีนะคะ ในนาม Mr. Shopping ช้อปปิ้งของดีราคาถูกต้องคนนี้เลย ขอต้อนรับพี่ปอภาคภูมิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้ำครับ สวัสดีแฟนรายการโมโนนะครับ วันนี้ใครที่ดู Entertainment Now เพิ่งจบนะครับ แล้วก็ใครจะดูรายการอื่น ๆ ของโมโน ขออนุญาตนะครับ อย่าเพิ่งลุกออกจากหน้าจอ และเก็บรีโมทคอนโทรลไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง อยากให้ดูโปรนี้ก่อน และผมเชื่อว่าหลายคนรู้จักถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีหรือเราคุ้นหูคุ้นปากว่าถั่งเช่ายิ่งยงถั่งเช่ายิ่งยง ปกติครับพี่ปอวางจำหน่ายที่ไหนบ้างครับบูธครับวัตสันครับ CJ ครับบิ๊กซีโลตัสรวมถึงเซเว่นอีเลฟเว่น1กล่องนะครับท่านผู้ชมครับตามที่เห็นบนหน้าจอคือ 299 บาท
อืม
กินได้ 1 เดือน วันนี้มาเจอน้องน้ำและเจอแฟนรายการโมโน
ค่ะ
ขออนุญาตปรับลดถั่งเช่ายิ่งยงเหลือแค่กล่องละ 99 บาท
โอ้โฮ
66 สตางค์ครับ นี่คือราคาจริงครับน้ำดังนั้น
<chuckles>
แฟนรายการท่านไหนที่ชมรายการอยู่ณขณะนี้นะครับ ไม่ควรพลาดโปรนี้นะครับ วันนี้ถั่งเช่ายิ่งยง 1 กล่องคือ 299 ปรับราคาเหลือ
อืม
99 บาท 66 สตางค์ย้ำครับ 99 บาท 66 สตางค์วันนี้วันเดียวเท่านั้นเองนะครับ และไม่พอครับกล้องจับมาตรงนี้ครับ วันนี้ผมมีกาแฟผสมคอลลาเจน คือปกติหลายคนรู้จักคอลลาเจนกระป๋องสีทองกระป๋องนี้อยู่แล้วนะครับและของเรามีทั้งไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์คอลลาเจน
ค่ะ อืม
type 2 แคลเซียมและกระดูกอ่อนปลาฉลามนะครับ แต่ปรากฏว่าวันนี้หลายคนบอกว่าอยากกินคอลลาเจนง่ายๆ ผมเลยผสมในกาแฟครับ mix รวมกันสุดท้ายออกมาเป็นนี่ครับ
โอ้
กาแฟผสมคอลลาเจนครับกินง่าย รสชาติเหมือนกาแฟปกติ ถ้าไม่อร่อยหรือมีรสชาติอื่นๆเจือปน ยินดีคืนเงินทันที 100%เต็มครับปรับเหลือ
อืม
1 ถุงใหญ่ 5 ซองย่อย 99 บาท 66 สตางค์เช่นเดียวกัน
โอ้
นี่คือราคาพิเศษครับ
<chuckles>
และคนไทยนิยมกินคอลลาเจนคู่กับอะไรครับ วิตามินซีครับวิตามินซีแบรนด์พี่ปอคือไวตามินซีครับ
ค่ะ
ปกติตามที่เห็นบนหน้าจอนะ วางจำหน่ายเทสโก้โลตัส 1 กระปุกคือ 250 บาทวันนี้ปรับเหลือ
อืม
99 บาท 66 สตางค์เช่นเดียวกัน แปลว่าอะไรครับกล้องจับกว้างเลยนะครับ
โอ้โฮ
6 ชิ้นบนหน้าจอนี้ให้จ่ายชิ้นละ 99 บาท 66 สตางค์มีอะไรบ้างครับถั่งเช่ายิ่งยงครับแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะไม่พอครับกาแฟผสมคอลลาเจน1ถุงใหญ่5ซองย่อยก็ปรับเหลือ99บาท66สตางค์ไม่พอครับวิตามินซีครับปรับเหลือ99บาท66สตางค์คุ้มไหมครับน้ำแบบนี้
ค่ะ อืม คุ้มมากเลยค่ะโอ้โฮ
คุ้มนะและ6ชิ้นที่เห็นบนหน้าจอนะครับเอา 99.66 คูณ 6 ก็จ่ายแค่598บาทเท่านั้นเองย้ำนะครับ
โอ้โฮ
598บาทมีเงื่อนไขแค่นิดเดียวนะครับวันนี้1สายเวลาโทรเข้ามาเต็มที่ให้ได้แค่2ชุดย้ำนะครับ1สายเวลาโทรเข้ามาเต็มที่ได้แค่2ชุดเพราะของเรามีจำนวนจำกัดและวันนี้ใครไม่สะดวกโอนเงินไม่เป็นไรของถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงินแปลว่าอะไรครับวันนี้ไม่ต้องโอนเงินมานะครับจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้เราไปดูโปรนี้พร้อมกันทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้6ชิ้นจ่ายแค่598ครับถั่งเช่ายิ่งยง2กล่องนะครับวิตามินซี2กระปุกและกาแฟคอลลาเจน2ถุงใหญ่10ซองย่อยหมดหน้าจอคือ598บาทตกชิ้นละ99บาท66สตางค์ครับใครสนใจโทรมาเลยครับ020265888ย้ำครับ020265888ครับย้ำแฟนรายการนะครับหมดหน้าจอคือ598บาทนะครับใครสนใจโทรมาเลยครับ020265888ย้ำครับ020265888ครับโปรนี้เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นเองน้ำเห็นโปรแล้วเป็นยังไงบ้าง598ได้หมดหน้าจอเลยครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะปกติกาแฟเนี่ยโอ้โฮแก้ว
นะ แค่นี้จริงก็แพงกว่านี้แล้ว
120 บาทแล้วนี่แบบได้5ซองเลยใช่ไหมคะอืม
ถูกต้องครับ 598ถูกต้องใช่ผมย้ำนะครับทุกชิ้นที่ท่านผู้ชมเห็นบนหน้าจอนะเฉลี่ยชิ้นละ99บาท60สตางค์ครับถั่งเช่ายิ่งยง99บาท60สตางค์ครับกาแฟผสมคอลลาเจนอย่างที่น้ำบอกถ้าคุณไปซื้อข้างนอกกาแฟทั่วไปก็หลายร้อยแล้วนะแต่วันนี้เฉลี่ย1ถุง99บาท60สตางค์ครับได้5ซองย่อยนะครับแล้วก็วิตามินซีจากวิตามินซีครับปกติ1กระปุก250บาทเหลือ99บาท60สตางค์ครับและทั้งหมดทั้งมวล6ชิ้นครับคุณจ่ายแค่598ย้ำนะครับ6ชิ้นจ่ายแค่598หารเฉลี่ยออกมาชิ้นละ99บาท66สตางค์และ1สายเต็มที่ครับให้ได้แค่2ชุดนะและใครไม่สะดวกโอนเงินไม่เป็นไรของถึงหน้าบ้านค่อยชำระเงินครับเดี๋ยวไปดูโปรรอบสุดท้ายพร้อมๆกันเลยครับโปรตามที่บนหน้าจอนะครับนี่คือการขึ้นโปรครั้งสุดท้ายนะครับ6ชิ้นบนหน้าจอจ่ายแค่598บาทครับถั่งเช่ายิ่งยง2นะครับวิตามินซีอีก2กระปุกกาแฟ2ถุงใหญ่10ซองย่อยหมดหน้าจอคือ598ครับใครสนใจโทรมาเลยครับ020265888ย้ำครับ020265888ครับย้ำแฟนรายการนะครับหมดหน้าจอคือ598บาทหารเฉลี่ยออกมาชิ้นละ99บาท66สตางค์ครับได้ในส่วนของถั่งเช่ายิ่งยง2นะครับวิตามินซี2และกาแฟ2ถุงใหญ่10ซองย่อยใครสนใจโทรมาเลยครับ020265888ย้ำครับ020265888ครับย้ำโปรรอบสุดท้ายนะครับ598บาท6ชิ้นถั่งเช่ายิ่งยง2ครับในส่วนของวิตามินซีอีก2และกาแฟผสมคอลลาเจนอีก2ถุงใหญ่10ซองย่อยหมดหน้าจอคือ598ครับย้ำเบอร์รอบสุดท้ายครับ020265888ย้ำครับ020265888ครับโปรนี้เฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ อืม แต่ว่าวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วขอตัวลาไปพร้อมกับพี่ปอเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หากพูดถึงเฉิงเซียวครับ หลายๆคนอาจคุ้นเคยกับเธอในฐานะสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง WJSN หรือว่า Cosmic Girls แต่เฉิงเซียวก็มีผลงานแสดงที่ปังไม่แพ้กับการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเลย เราไปทำความรู้จักกับเธอให้มากขึ้นกันครับ เฉิงเซียวเกิดเมื่อ 15 กรกฎาคม ปี พศ 2541 ที่เซินเจิ้น มณฑลกวางตุ้งของประเทศจีน ในปี 2558 ครับ เธอได้ถูกเปิดเผยว่าเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Cosmic Girls นอกจากนี้เธอยังเคยได้เข้าร่วมการแข่งขันต่างๆ ใครที่เป็นแฟนคลับตัวยงครับ จะรู้ดีเรื่องความสามารถของเธอ เฉิงเซียวได้รับการประกาศว่าเป็นผู้ชนะของรายการแข่งขันกีฬาเบสบอลในตำแหน่ง Pitch King และยังชนะการแข่งขันกีฬายิมนาสติกลีลา ซึ่งการแข่งขันทั้งสองครับถูกจัดขึ้นในงาน Idol Star Athletics Championship 7 2016 แต่ภายในปี 2017 ครับ เธอก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ซึ่งผลงานการแสดงของเธอที่น่าสนใจประกอบไปด้วย Falling to Your Smile รักยิ้มของเธอ ซีรีส์แนว e-sport ครับ โดยเธอรับบทเป็นเกมเมอร์สาวมากความสามารถ My Heart มหัศจรรย์สัมผัสรัก เธอรับบทเป็นสาวน้อยน่ารักแก่นๆที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน เพื่อฝึกฝนเพื่อให้ตัวเองมีพลังทางจิตวิญญาณ และ The World of Fantasy ครับผจญภัยอาณาจักรวิญญาณ ซึ่งได้แสดงคู่กับฟ่านเฉิงเฉิง เฉิงเซียว รับบทหลิงอุ๋ยซือ ลูกสาวของผู้นำหมู่บ้านหลิงเจีย เป็นคู่รักในวัยเด็กของฉินเลี่ยครับ เธอนั้นอยากจะเข้มแข็งเพื่อที่จะต่อสู้เคียงข้างฉินเลี่ยได้ คุณผู้ชมสามารถรับชมผลงานการแสดงของเฉิงเซียวได้ที่ Monomax
ชายคนนี้มองฟ้าแต่ไม่วอนฟ้าที่ข้ารัก มีเพียงเขา เจ้าต้องการไปจากหมู่บ้านนี้เหรอ
สำคัญสุดคือตามหาปู่ข้า
ดูได้ที่ Monomax ภาคไทยครบทุกเรื่อง